กินโจ๊ก7 วัน 21 มื้อครับผม ในที่สุดนะครับก็วนมาถึงลูกค้านะครับ <laughs> ลูกค้าเข้าสักทีเข้าได้นะครับเข้าได้นะครับไม่เป็นอาหารก็เข้าได้นะครับขอบคุณมากนะครับคือจะบอกว่าวันนี้ทำการ challenge กินโจ๊ก7 วัน 21 มื้อคนท้าทายคือเจนปัญหาคือเจนไม่ชอบกินโจ๊ก แต่ปัญหานั้นหมดไปนะครับเมื่อมีนี่มาม่าโจ๊กครับจะบอกว่าถ้าได้กินแล้วรสชาติจะเหมือนมาม่าเลยเปลี่ยนจากเส้นเป็นโจ๊กแค่นั้นแหละเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเจนจะกินได้ไหมครับ7 วัน 21 มื้ออ้าวไป
7 วัน 21 มื้อกับเจนไม่กินผักค่ะ
เจนไม่กินผัก
เห็นว่ามีคอมเมนต์ถึงเยอะมากอยากให้มากินพี่โค้ดก็เลยส่งไม้ต่อมาให้
คอมเมนต์ถึงใครคอมเมนต์ถึงโจ๊กหรือคอมเมนต์ถึงแก
วันนี้เมนูที่เลือกก็เป็นโจ๊กค่ะรู้สึกว่ากินง่ายแต่วันนี้ก็ไม่ได้มากินคนเดียวนี่นั่งกินข้าวกับน้องพิมพ์น้องพิมพ์คือเพื่อนกินข้าวทุกมื้อประจำ
ใช่ อันนั่งกินด้วย
พี่หมูสวัสดีค่ะ
พี่หมูรักไทยกล้องแล้ว
เอ๊ะ
เอาละ challenge กินโจ๊ก7วัน21มื้อ เริ่มได้
โจ๊กวันที่หนึ่งมื้อที่หนึ่งมื้อนี้เรากินแบบมาม่าโจ๊กครับรสหมูค่ะไม่ได้ใส่อะไรแต่เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวเราไปหาท็อปปิ้งมาใส่ดีกว่า
อันนี้ก็เย็นจัด
ป้าขึ้นแว่นเลย
แล้วคนใส่แว่นเขามีปัญหาเวลากินของร้อนแล้วแก้ยังไง
แต่พี่ต้องใช้วิธีแบบเป่าอ่ะ
อ่ะเป่าแบบในหน้ากากเหรอเป่าแล้วแบบ
ทำเป็นปะ มันจะเป่าแบบ อย่างเงี้ย
ฝ้าหายจริงเหรอเอาอย่างเงี้ย
ใช่ อันเนี้ยปัญหาระดับโลกเลยนะ แล้วคนใส่แว่นเนี่ยโดนประจำแก้ไขกันยังไง คอมเมนต์บอกหน่อย
คิดว่าทำได้ป่ะ21 มื้อ
<laughs> มีการคิดนั่นหนึ่งก่อนตอบด้วยนะ มั่นใจวะเนี่ย
คิดว่าได้เพราะว่าโจ๊กมันไม่ได้กินยากขนาดนั้น
อืม
ซึ่งกระปุกแรกที่กินอยู่นี่เป็นโจ๊กมาม่าโจ๊กครับแบบเก่าเนาะ ใช่ไหม
ใช่
นี่ว่าโจ๊กมันเป็นมื้อเช้าที่แบบกำลังดี
มาม่าโจ๊กครับก็มีหลายรสเหมือนกันเนาะเดี๋ยวคุณรอเจนก่อนเดี๋ยวคุณรอเจน
แน่รอก่อนนะครับพี่โค้ดแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงคิวของพระเอกนะ
หมดแล้วเหรอ
มื้อแรกหมดลงไปไวมาก
เจอกันวันที่หนึ่งวันที่สองค่ะ
มื้อที่สองเริ่ม
โจ๊ก7 วัน 21 มื้อวันที่หนึ่งมื้อที่สองค่ะในมื้อที่สองก็ยังจะเป็น
เย่
น้องพิมพ์อุ้ยน่าเกลียดมากเลย
ทีมครับว่างๆหาวันมาทาสีนะครับ ด่างเชียดูสิโอ้โหลอกเป็น
<laughs> มื้อนี้เราเลือกเป็นมาม่าโจ๊กครับรสไข่เค็มแล้วด้วยความที่เราเป็นคนติดกินเผ็ดวันนี้ท็อปปิ้งของเราก็เลยจะเป็นน้ำพริก
อะไรมื้อสองก็ทะเลนเหรอเจน
เคยกินโจ๊กใส่น้ำพริกปะ
ไม่เคย
แต่เคยกินโจ๊กใส่พริกปะ
เคย
รอบนี้เราจะลองเป็นโจ๊กใส่น้ำพริกกันไม่เคยกินโจ๊กใส่น้ำพริกเหมือนกันแต่เดี๋ยวจะกินแบบปกติก่อน มีรสไข่เค็ม
แต่ก็เข้าเนาะพริกเผากับไข่เค็ม
แล้ว ใส่น้ำลงไปอ่ะหอมเลย
อืมนี่ซึ่ง นี่มานั่งกินข้างๆมือนี้เป็น เส้นหมี่น้ำใสไม่เคยกินเส้นหมี่แหละนี่กินครั้งแรก
อันนี้อร่อย
อร่อยมาก
ใส่พริกป่นเพิ่มอร่อย
เออตลกดีเหมือนกันนะถ้าคราวหน้าเวลาไปกินแต่ไม่21 มื้อแล้วก็มีเหลืองไปนั่งข้างคนนู้นคนนี้
นี่ว่านี่กินได้ถึงแบบ21 มื้อเพราะว่านี่ติดกินเผ็ดแล้วมีน้ำพริกเติมเข้าไป
จริงน้ำพริกอะช่วยได้เยอะมาก
สำหรับนี่สิ่งที่จะทำให้กินได้คือความตื่นเต้นรสนี้ไม่เคยกินรสนี้ไม่เคยกินเลยอะ
อืม
เจอการใช้เทคนิคตั้งแต่วันแรกเลยนะครับสงสัย challenge นี้เนี่ยน้องเจนจะผ่านไปอย่างสบายๆแน่ๆเลยและในขณะนั้นเอง
โห
ขอกินคำนึงได้ปะ
เพื่อนที่นั่งตรงข้ามนะครับกินกระเพราอยู่ครับแล้วสีเนี่ยมันแซ่บถูกใจน้องเจนมากๆเลยแล้วเหตุการณ์นี้จะทำอะไรน้องเจนได้หรือไม่
หมดแล้ว
ดีมากเจนอย่าให้ลูกค้าพี่รู้สึกว่าระแคะระคายไม่สบายใจ
มื้อที่3
วันที่1มื้อที่3ค่ะ มื้อนี้เรากินเป็นมาม่าโจ๊กครับรสไก่เราก็เลยซื้ออกไก่พริกไทยดำมาเติมเข้าไปด้วย
ไอเจนหน้าเหมือนตัวนี้เหมือนกันเนาะ เหมือนพวกผีญี่ปุ่นนะแค่ไอ้ผีญี่ปุ่นป่ะคุณเคยผีพวกจูองอ่ะเหมือนจูองป่ะ
มื้อที่3แล้วเราก็รู้สึกว่ายังกินได้อยู่นะ
วันแรกของทุกคนพูดแบบนี้แหละครับน้องเจนจริงๆนะลองไปดู
จริงเหรอ
ถ้ากินไม่ครบ21 มื้อ challenge กันว่าลบคิ้วเนาะใช่ไหมที่เราคุยกันลบคิ้ว คนดูรู้ไหมเจนไม่มีคิ้วคนดูไม่รู้ใช่ป่ะเดี๋ยว CG ทำให้นี่ภาพพอสตอนกำลังกินโจ๊กแล้วคิ้วหาย นี่ตอนนี้เนี่ยคิ้วหายไม่ใช่เนี่ยเจนเนี่ยใช่
แล้วกินโจ๊กแบบนี้หิวเร็วขึ้นปะเออใช่นะมันย่อยง่ายไงใช่ไหม
เร็วขึ้นพอมันเป็นโจ๊กอะมันเลยทำให้สามารถกินได้นี่รู้สึกว่ามันเป็นมื้อเช้ากับมื้อค่ำที่ดีไก่ที่เราเติมเข้าไป
challenge นี้ทีมงานอนุญาตให้ใส่ท็อปปิ้งในโจ๊กได้นะครับจะได้เพิ่มโปรตีนกันไม่งั้นมีแต่คาร์โบไฮเดรตโนสารอาหารไม่ครบไม่ได้ว่าแต่รู้หรือไม่ว่าเราเป็นคนที่กินข้าวเย็นช้าประมาณหนึ่งเหมือนน้องเจน
คือนี่เป็นคนที่กินข้าวได้ทุกเวลาเลยเว้ยมื้อเย็นนี่ทุ่ม 18ถ้าหิวตอนไหนนี่ก็จะกินตอนนั้นเลยตอนนี้สนุกมากในการเลือกท็อปปิ้งที่จะใส่ในวันต่อไป
สำหรับการกินโจ๊กสามมื้อแรกเบื่อไหมสามมื้อแรกไม่กินมานานเบื่อไหม
ไม่เบื่อเพราะว่ามันไม่ได้กินมานานแล้ว
เออโอเคไม่กินมานานแล้ว
คำสุดท้ายค่ะ วันที่1มื้อที่3เรียบร้อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าวันที่2มื้อแรกค่ะ
เข้าสู่วันที่2มื้อที่4
วันที่2มื้อที่4ค่ะวันนี้เราใส่ท็อปปิ้งเป็นโบโลน่าหั่นเต๋า กับโจ๊กรสไก่วันนี้มีเพื่อนกินข้าวหน้าใหม่
จริงๆการกิน7 วัน 21 มื้อที่ออฟฟิศก็ดีเหมือนกันเนาะก็มีคนมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อน
เราก็ยังไม่ลืมที่จะพกน้ำพริกมาให้ทุกมื้อ
ไม่เหงาอ่ะ
ฮ่องกงประกาศยกเลิกใส่หน้ากากอนามัยตั้งแต่1 มีนาเป็นต้นไป
ฮ่องกงไปได้แล้วเหรอ
หรือถ้ากินสำเร็จขอเป็น pocket money พี่โค้ดดีวะ
เออ
พี่โค้ดถ้าทำสำเร็จอะขอกินชาบูแต่ว่าไปกินที่ฮ่องกงได้ไหม
ได้เป็นแบบเก๊ากันไหมหักให้ไม่
ไม่
หักไพ่มาเกาไหม
พอเริ่มคิดถึงมื้อที่เป็นรางวัลแล้วเนี่ยทำให้มื้อนี้ติด speed อย่างรวดเร็วเลยนะ
คำสุดท้าย
เก่งมาก
หมด
แกกินเก่งเหมือนกันนะไอเจน
มื้อที่ 5
วันที่2มื้อที่5จ้า วันนี้ท็อปปิ้งเป็นไข่พะโล้ยันปูกับโจ๊กครับ
อ้า ว เข้าอยู่ไข่พะโล้เข้าอยู่นะ
รสไข่เค็ม
พี่เจนซุปกิมจิอร่อยมาก
พวกขี้อิจฉาเห็นนี่กินโจ๊กแล้วแบบอิจฉา มื้อนี้มีเพื่อนกินอีกแล้ว วันนี้โมเลมานั่งกินมาม่าเป็นเพื่อนรสหมูน้ำตก
ตัวนี้อร่อยนะ
ไม่เคยกินโจ๊กใส่ไข่พะโล้เหมือนกันนะเนี่ย
ทำไม
มันก็ไม่สามารถกลบรสชาติของไข่เค็มอันนี้ได้ เนี่ยไข่พะโล้อร่อยนะมีความหวานหวาน
เอ้ากลายเป็นเจอของอร่อยเข้าแล้วเพราะรสชาติของน้ำพะโล้กับรสชาติของไข่เค็มอ่ะมันช่างลงตัวเหลือเกินน่าสนใจมากเดี๋ยวขอไปทำกินก่อนนะแป๊บนึง
หมด
มื้อที่ 6
วันที่2มื้อที่6จ้าแล้วตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มครึ่ง เรากลับมากินมื้อเย็นที่บ้านด้วยโจ๊กครับรสหมูแล้วเราใส่หมูตุ๋นเข้าไป
หมูตุ๋นเลยเหรอ
คิดว่าน่าจะเข้ากันได้
แน่ยิ้มขนาดนี้แปลว่าอร่อยถูกใจใช่ไหมล่ะ
หมูตุ๋นเนี่ยไม่หาซื้อที่ไหนไม่รู้แต่ถ้ามาม่าโจ๊กครับหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ
จริงๆโจ๊กเป็นเมนูที่แบบถ้ากินตอนอากาศหนาวๆนะแบบดีเลยเช่นแบบกินที่ goodday อะไรเงี้ย หนาวมากเปิดแอร์18ไม่เข้าใจ
มาเคลียร์กันเรื่องแอร์ไหมบ่นว่าเรื่องแอร์18อะแกก็หลีกกันไหมพวกแก
มื้อที่6ก็ยังสบายอยู่
และเผลอไปแป๊บเดียวเท่านั้น
คำสุดท้ายค่ะ
เออโจ๊กไอ้โจ๊กมันก็ดูกินเร็วเหมือนกันนะสบายดีเนาะ
เริ่มวันที่ 3 มื้อที่ 7 และแล้วก็ถึงวันที่พี่โค้ดรอคอย
วันที่3มื้อที่7ค่ะวันนี้ลองเป็นมาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งหอมมากคือเหมือนกลิ่นเหมือนมาม่าต้มยำกุ้งเลย
มาละ
ซึ่งเขาไม่ได้ออกมาแค่รสเดียวเขามีรสนี้ด้วยจ้ารสมาม่าหมูสับ
ตอนนี้มาม่ามีสินค้าใหม่คือมาม่าโจ๊กครับนะครับมีทั้งหมด2รสชาติด้วยกันนะครับอันแรกก็คือเป็นตัวของมาม่าโจ๊กครับรสมาม่าหมูสับกับอันคือมาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งซึ่งจะบอกว่าทั้ง2รสที่อร่อยมากเหมือนกินมาม่านะมาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งแซ่บซีดถึงเครื่องต้มยำกุ้งและมาม่าโจ๊กครับรสมาม่าหมูสับหอมกลิ่นหมูสับและกระเทียมเจียวนะครับนี่การันตีความอร่อยแบบฉบับมาม่านะครับอิ่มแบบโจ๊กอร่อยแบบมาม่าอยากกินอาหารอร่อยๆแต่สบายท้องอยู่นึกถึงมาม่าโจ๊กครับเลยนี่ทำง่ายเลยนะนี่เดี๋ยวให้ทีมงานทำให้ดูดีกว่าแค่เติมน้ำร้อน2 นาทีก็กินได้แล้วนะครับสะดวกและประหยัดเวลามากๆเลยนะฮะเอ้าอยากกินแล้วอะแป๊บนึงนะกดเลยนี่ อันนี้คือกำลังต้มนะครับนี่คือเบื้องหลังกองนะครับ
ทางนี้ก็กินแล้วจ้าวันนี้กินกันเป็นวงใหญ่เลยดูสิ
อร่อยเลยเหมือนต้มยำกุ้งเลย feel เดียวกันเลยอะ
ไหนไหนไหนวันนี้กินรสต้มยำกุ้งนะครับคุณแม่เลยลวกกุ้งมาให้ด้วยคุณแม่น่ารักมากเลยครับมื้อที่8
วันที่3มื้อที่8จ้าเมื่อเช้ามันก็มานั่งกินด้วยเที่ยงก็มาแกะ เงินเดือนเพิ่งออกเอาแล้ว
มาม่าเลยเก็บไว้ให้แม่เงินเดือนอ่ะ
โอ้
แม่ของลูกป่ะหมอ
อันนี้หมอกินมาม่า Oriental Kitchen รส Hot and Spicy
ส่วนของนี่เป็นโจ๊กครับรสไข่เค็มแล้วก็ใส่หอยลายเข้าไป
สรุปคือตอนนี้ออฟฟิศเราก็คือ <laughs> ก็จริงๆก็คือกินมาม่าอยู่แล้วนะครับเออดีครับ
อร่อยไหมหอยลายเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็คนๆลงไปเลยให้มันเข้ากัน
การค้นพบท็อปปิ้งใหม่ที่กินแล้วเข้ากันซะเหลือเกินอีกแล้ว คุณผู้ดูครับมีท็อปปิ้งไหนแนะนำอีกไหมพี่มาบอกหน่อยตอนนี้มันเริ่มเกินเลยแล้ว
เหมือนกินมาม่า
ใช้ได้เว้ยเดี๋ยวนี้กินเยอะขึ้น
คำสุดท้าย
เอาเกี๊ยวไหม
เอากูมา
หมดแล้วเจอกันมื้อที่9ค่ะ
มื้อที่9
วันที่3มื้อที่9ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:58 กำลังจะ1 ทุ่มแล้วเรากินมาม่าโจ๊กครับรสหมูแล้วก็ใส่ปลาราดพริกลงไป
เฮ้ยแกไม่ทำอาหารวะ
โจ๊กกับปลาราดพริกมันได้อยู่นะ
มันได้ใช่ไหม
ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันกินกับอะไรก็ได้แล้วอะ
ใช่
ไข่พะโล้ปลาราดพริกหอยลายได้หมดเลย
มาถึงตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ไหวยังครับน้องเจน
ยัง เฉยๆเพราะมันเป็นโจ๊กด้วยมั้ง
อืม
มันเลยแบบกินได้อะมันไม่ได้แบบ
ย่อยง่าย
ท้องอืดปวดท้องอะไรเงี้ย
อืม
คือถ้ามันมีเอฟเฟกต์ต่อท้องไส้เราเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากกินแล้ว
อืม
อย่างที่พี่ๆมาม่าบอกว่าการันตีความอร่อยแบบฉบับมาม่าจริงอิ่มแบบโจ๊กแต่อร่อยแบบมาม่าอยากกินอาหารอร่อยๆแต่สบายท้องอยู่นึกถึงมาม่าโจ๊กคัพได้เลยนะฮะนี่อร่อยไหม โอ้ยอร่อยน้ำมันเจียวอะไรใช่เลยอ่ะ
คำสุดท้ายอีกแล้ว หมด
สวัสดีวันที่4มื้อที่10จ้า
วันที่4มื้อที่10ค่ะวันนี้เป็นโจ๊กครับรสมาม่าหมูสับกินกับไข่เจียว
โอ้โหจบเลย เฮ้ยไข่เจียวที่ทำนี่ถูกนะที่ทำไข่เจียวนี่ถูกนะ
ฉลาดเลือกท็อปปิ้งมากนะครับไข่เจียวกินคู่กับอะไรก็อร่อยเสมอ
คำสุดท้ายค่ะ
มื้อที่11ฮะเฮ้ยโอ้ยครึ่งทางแล้วเหรอโอ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมาก
วันที่4มื้อที่11ค่ะขอทะเลดาวหน่อย ก็มาให้กำลังใจสำหรับวันที่4กินมาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้ง
และมีมาม่า Oriental Kitchen รส Hot Korean เป็นเพื่อนจ้า
มีเพื่อนอยากชิมมาให้ชิมหนึ่งช้อน
เอาจริงๆมาม่าโจ๊กคัพเนี่ยเขาน่ากินจริงนะครับดูสิครับเพื่อนๆขอกินกันใหญ่เลย โคโซก็อยากกิน
มันจะมีรสทอดมันนิดนึงนะเพราะว่าท็อปปิ้งเป็นทอดมัน
กินมาม่ารสต้มยำ
เนาะ เนาะ นี่ชอบรสนี้ อร่อยอ่ะ นี่อยากให้เขามีรสสุกี้
รสเย็นตาโฟ
อยากกิน
พูดแล้วก็น่าสนใจนะครับส่วนโคศกเนี่ยอยากให้มีโจ๊กคัพรสข้าวผัดอเมริกันครับเพราะโคศกเป็นข้าวผัดอเมริกัน lover ครับแล้วอยากให้มีมากๆมันน่าจะอร่อยจริงๆนะคุณผู้ดูลองคิดภาพดิ
เฮ้ยใส่ทอดมันอร่อยอ่ะคือมันเผ็ดที่รสต้มยำด้วยแล้วมันก็เผ็ดที่เนื้อทอดมันด้วยเฮ้ยไปลองได้นะจริงไข่พะโล้ปลาลัดพริก กินปลาลัดพริกกับโจ๊กมาแล้ว อร่อย
อร่อยอ่ะ เฮ้ยคุณคนเลยนะเครื่องปรุงเขาอร่อยมากกระลาเด็ดมากเลย
คำสุดท้ายจบที่ทอดมันค่ะแต่อันนี้มันเป็นซอง ทุกคนกินหมดแล้วขอทะเลดาวหน่อย
กำลังใจเยอะจริงๆเลยนะครับแม่ มื้อที่12
วันที่ 4 มื้อที่ 12 จ้าวันนี้อยู่ดึกมาม่าโจ๊กครับรสไก่แต่ว่าเราจะลองเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำซุปเล้งแซ่บดูบ้าง รู้สึกว่า mission นี้คือ mission ที่เสริมสร้างสรรค์ระบบพัฒนาการความเป็นครีเอทีฟมากๆเลยตลอดชีวิต ใส่ยังไง อันนี้เราใส่เรียบร้อยแล้วเป็นซุปเล้งแซ่บเราจะมาลองดูกินแบบว่าไม่เหมือนเดิมบ้างเพราะทุกที่ใส่น้ำเปล่า ก็แปลกๆเลยนะอาจจะ feel เดียวกันกับข้าวต้มเล้งแต่ว่าอันนี้เป็นโจ๊กเล้งแซ่บ
create มากนอกจากเปลี่ยนท็อปปิ้งไปเรื่อยๆเนี่ยยังเปลี่ยนน้ำซุปอีก
ต้มยำอร่อยกว่าครับเฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
แซ่บมากเฮ้ยจริงๆนอกจากการใส่ท็อปปิ้งอ่ะการเปลี่ยนน้ำซุปเป็นอะไรที่สนุกดีเป็นมื้อแรกเลยที่ลองเปลี่ยนน้ำซุป
ถ้าคลิป on ไปแล้วอะ มาม่าโจ๊กครับขายดี พี่ๆมาม่าเขาก็ต้องมาซื้อสปอนเซอร์เลยถูกป่ะคนดูวอนนะครับที่ไม่มีโจ๊กติดบ้านลองดูนะครับวัน on คลิปเบื่อขายดีขึ้นมา ได้งานเลยนะ GPS Survey เอาแย่งรายการกันนะครับ
ด้วยความแซ่บของน้ำซุปทำให้มื้อนี้กินคล่องสุดๆไปเลย
คำสุดท้ายค่ะ หมด
วันที่ 5 มื้อที่ 13 อยากลองภาพแบบหล่อๆดูบ้าง
วันที่ 5 มื้อที่ 13 ค่ะมาม่าโจ๊กครับรสมาม่าหมูสับแล้วก็ใส่ลูกชิ้น มื้อนี้เหมือนจะ ใส่น้ำน้อยไปนิดนึง
เป็นมื้อเช้าที่แอบเห็นนาฬิกาแล้ว จะเที่ยงอยู่แล้วเจนโอ้โหเพิ่งตื่นเหรอเนี่ย
มีแขกรับเชิญนะคะ
เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ
แม้แต่ที่บ้านก็ยังมีตัวน้อยมาคอยเชียร์น่ารักจังเลยครับ
เป็นรสมาม่าหมูสับแต่ว่าเราใส่ลูกชิ้นเนื้อเข้าไปมันก็ อร่อยไปอีกแบบ เหลืออีกแค่8มื้อก็จะสำเร็จ
หนทางอยู่อีกไม่ไกลสู้ๆนะน้อง
และปิดจบที่ลูกชิ้นค่ะ หมด
เก่ง
มื้อที่14
วันที่5มื้อที่14ค่ะ มื้อนี้เรากินเป็นมาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้ง แต่ว่าเราใส่เนื้อสดลวกเข้าไป เพราะว่าแม่ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่เรากินโจ๊ก เพราะเราจะเอารางวัล
การคิดถึงรางวัลนะครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยให้มีกำลังใจเหมือนกันนะเพราะต้องเจนใช้ตั้งแต่แรกๆแล้วก็ยังใช้อยู่และยังมีผลอยู่ไปลุย
จริง
เอาจริงก็ไม่คิดว่าจะกินได้มาถึงมื้อที่ เท่าไหร่แล้ว14แล้วอะ
สบายอยู่แล้วมันคือมาม่าเจนมันก็กินได้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับพี่โค้ดอร่อยขนาดนี้ให้กิน21มื้อยังไงก็สบาย
เยี่ยม สุดยอดเลย
เจอกันมื้อที่15ค่ะ
มื้อที่15น้องเจนขอเปลี่ยนสถานที่กินนั่นก็คือ
วันที่5มื้อที่15ค่ะขออนุญาตเปลี่ยนชุดเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปข้างนอก
จะไปไหนเนี่ย โอ้ GPS ไงต้องนั่งต้องอยู่บนรถเดี๋ยวนี้นางเป็นพิธีกรนางต้องอยู่บนรถไงผมเคยดูพี่ในมือถือที่พี่อยู่บนรถกับพี่ที่เขาเล่นเป็นหนังผีอะทักเราจำไม่ได้ อ๋อเหรอ
อันนี้กินมันรสไข่เค็มเปล่าๆเลยแบบไม่ได้มี ท็อปปิ้งอะไรเพราะว่ารีบมาก
นี่น้องครีเอทีฟผมพยายามทำให้ดูว่ากินที่ไหนก็สะดวกใช่ไหมเจนนี่ ครีเอทีฟ เออเจ๋ง
วันที่6มื้อที่16
วันที่6มื้อที่16วันนี้อยู่บ้านเป็นวันหยุดแม่ทำน้ำพริกหมูก็เลยขโมยน้ำพริกหมูแม่มาใส่
นี่เห็นไหมกินกับอะไรก็อร่อยนะครับเพราะว่าโจ๊กครับจงว่าเป็นครีเอทีฟใช้ได้
ส้มๆน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย
มื้อนี้ใช้น้ำพริกเพิ่มเติมความแซ่บอีกแล้วนะครับช่วยได้เยอะนี่เราเป็นคนชอบกินเผ็ดนะเนี่ย
จริงๆถ้ามีแบบโจ๊กครับรสน้ำพริกก็น่าสนใจนะ
น้ำพริกเลยเหรอ จะใส่เองไหมเจน
หมดอีกแล้วหมดอีกแล้วเก่งมากๆน้องไปลุยมื้อที่17
วันที่6มื้อที่17ค่ะจะจบแล้วอีก4มื้อก็สำเร็จ
ใครนั่งข้างหลังคุณแม่หรอ
มื้อนี้เป็น มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งกับ
มื้อที่ 17 คุณแม่ ใส่เนื้อตุ๋นคุณแม่น่ารัก
เนื้อตุ๋นเพราะว่าแม่ทำเนื้อตุ๋นพอดี
คุณแม่สวัสดีครับ
จริงๆมันกินได้กับทุกอย่างเลยนะไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบว่ากินกับกุ้งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใส่อะไรก็คืออร่อยหมด
ได้เนื้อตุ๋นฝีมือคุณแม่มาเติมพลังอีกปกติก็อร่อยอยู่แล้วมีเนื้อตุ๋นคุณแม่อีกชิลสิครับมื้อนี้
คำสุดท้าย
มื้อที่18
วันที่6มื้อที่18ค่ะ มื้อนี้จะเป็นมาม่าโจ๊กครับรสไก่ แต่ว่าความพิเศษของมันคือไปเปิดตู้เย็นแล้วเจอไก่ต้มซึ่ง
แหม
แม่ต้มไว้ให้หมาหลังจากนั้น
เนียนเลยนะ
ตอนนี้มันเป็นของเรา
อาหารคุณแม่นี่ก็สุดยอดแล้วนะ
อ่ะฮะนี่เราอยู่ในจุดที่ไปขโมยไก่ต้มน้องหมามาแล้วเหรอ
3มื้อเท่านั้น
ผ่านไปไวมากๆมากๆแบบมากๆจริงๆนี่เหลืออีกแค่3มื้อเท่านั้น
ไก่หมามันนุ่มจริง
อาหารคุณแม่นะครับดีเสมอ แล้วจะบอกว่าจะเป็นรสเก่ารสใหม่นะครับจะกินเป็นมื้อเช้ามื้อดึกหรือกินรองท้องนะครับก็เหมาะนะครับใครสนใจหาซื้อมากินก็ได้เลยนะครับ
เจอกันวันสุดท้ายวันที่7ค่ะ
วันที่7มื้อที่19แล้ว
วันที่7มื้อที่19ค่ะอันนี้ใส่ปลาท่องโก
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเดินทางมาถึงวันที่7เร็วแล้วขนาดนี้
ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าทำได้
มันแป๊บเดียวเหมือนกันไหมพอแบบเรามาถึงวันที่7แหละ
ไอช่วง1 2 3มาเร็วแต่พอแบบ4 5 6 7เนี่ยจะเริ่มช้านะ
อืม
เฮ้ยดูเพลินนะแป๊บเดียว7 วันแล้วว่ะของเจนอะ
ว่าแต่เจนอยากเห็นใครมารับไม้ต่อไหมครับ
แตงโม
ถ้าเป็นแตงโม7 วัน 21 มื้อกินอะไร
มันกินแล้วแบบอร่อยอ่ะ
กินเพื่อร่วมงานวันที่หนึ่งมื้อที่หนึ่งกินเจนค่ะ ป๊อก
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับเมื่อถึงวันที่7แล้ว speed มันกลับมาเร็วอีกรอบนึงดูสิโอ้โห
เจอกันมื้อ20
และมื้อนี้มื้อที่20
วันที่7มื้อที่20มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งนะคะใส่ปลาหมึกกรอบที่แม่ลวกมาให้แม่นี่สนุกกับการหาท็อปปิ้งมากกว่านี้อีกอะ
โอ้โห แม่แกสุดยอดเลยอะปลาหมึกกรอบบางแกอร่อยดูแล้วก็รู้ว่าอร่อย
ใส่ปลาหมึกกรอบแล้วอร่อยอะ เพราะมันเป็น feel ทะเลด้วยกันเนาะมันใส่อะไรก็ได้ตอนนั้นที่ใส่กุ้งก็อร่อย
รสต้มยำกุ้งเข้ากันอยู่แล้ว
อืม
กินอร่อยเลยไหมโอ้โห ชีวิตหมึกกรอบ
หมด
และในที่สุดมื้อที่21แล้ว
วันที่7มื้อที่21แล้วค่ะ
เย้
มื้อสุดท้ายวันนี้เราจะกินแบบ back to basic เราจะไม่ใส่ท็อปปิ้งอะไรเลยเป็นมาม่าโจ๊กครับรสหมู นี่เขาบอกว่าทำจากข้าวหอมมะลิแท้ไขมันต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลนะกิน21ถ้วยก็มั่นใจได้ว่าไขมันน้อยแน่นอน
ถ้วยหนึ่งนี่คือดีมากเลยนะพลังงานแค่180กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง
จะฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หมูทอดมันอร่อยขนาดนั้นเหรอ
หมูยอ
อีกนิดเดียวเจนอีกนิดเดียวจะจบแล้วสู้ๆน้อง
ขอหมูอันนึงได้ไหม
อ้าวไหนบอกจะไม่กินกับอะไร ไม่ได้พูดไปแล้ว
ไอเจตลกเหมือนกันเนาะไอเจเป็นคนตลกเหมือนกันเนาะ
ว่าแต่กินมา21มื้อเนี่ยชอบท็อปปิ้งไหนมากที่สุด
แต่ละรสมันต่างกันเว้ย
อืม
คือถ้ารสต้มยำที่กินอ่ะกุ้งก็ข้าวแต่ปลาหมึกกรอบก็อร่อยนะเอาวะ
อืม
แต่ถ้ารสไข่เค็มที่กินคราวนั้นนี่ชอบที่ใส่ไข่พะโล้
หมึกกรอบ อืม
อย่างรสไก่รสหมูอ่ะวันหยุดที่ขโมยไก่หมาอร่อยสุด
ขโมยไก่หมา
คำสุดท้ายค่ะ หมดแล้วทุกคนปรบมือ
น้องเจนไม่กินผักแต่กินโจ๊กครับนี
เป็นไง
่
กินโจ๊กต่ออีกไหม
ไม่มีเบื่อ
ไม่จ้า
ลองสรุปความรู้สึกออกมาให้ฟังหน่อยสิว่า challenge เนี่ยมันยากมันง่ายตรงไหนบ้างอะไรยังไงลองสรุปให้ฟังหน่อยอยากรู้อะไม่เคยถามเลย
อยู่ที่มันร้อนกินตอนร้อนๆมันอร่อยแต่พอมันเย็นปุ๊บอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันอืดพอมันอืดปุ๊บอะตรงเนี้ยเราจะกินยากขึ้นแต่ว่าทุกทีที่กินก็คือไม่เคยรอจนมันอืดหรอกก็หมดก่อนแต่ว่ามาม่าโจ๊กคัพเนี่ยเขาอร่อยแบบทุกรสชาติเลยไม่ว่าจะเป็นมาม่าโจ๊กคัพปกติที่เขามีอยู่แล้วหรือว่าตอนนี้ที่เขาออกรสใหม่มาอีก 2รสเนี่ยก็แบบ
พูดดีพูดดีเจนพูดดีพูดต่อพูดไปอีก
อร่อยสุดๆพอรสต้มยำไปลองใส่ปลาหมึกกรอบกันดู
พูดไปอีกไอ้น้องพูดไป เออดีมากน้อง
แล้วก็ถ้าบ้านใครเลี้ยงหมาลองขโมยไก่หมาดูนะคะอร่อยมาก
โอเคมาม่าที่อร่อยคือมาม่าที่ขโมยไก่มานะครับน้องเจนกล่าวไว้ยอดเยี่ยมมากนะครับ7วัน21มื้อกับเจนไม่กินผักแต่กินโจ๊กหมดนะครับแล้วจะบอกย้ำอีกทีนะตอนนี้มาม่ามีสินค้าใหม่มาให้ลองนะครับคือมาม่าโจ๊กคัพนะครับมีทั้งหมด2รสชาติจำง่ายๆเลยรสแรกคือมาม่าโจ๊กคัพรสมาม่าต้มยำกุ้งนี่เห็นไหมแซ่บซีดถึงเครื่องต้มยำกุ้งนะครับและมาม่าโจ๊กคัพรสมาม่าหมูสับหอมกลิ่นหมูสับและกระเทียมเจียวอันนี้กินอยู่อร่อยจริงๆนะเอ้าจบไปรางวัลของเจนอยากได้อะไรนะ
ชาบู
ชาบูเหรอ
กินแบบแพงสุดได้ปะยังไม่เคยกิน
ได้
UNI แบบแพงสุดเลยอะ
ให้กินไปกินชาบูที่แพงตัวท็อปใส่มาม่าลงไปด้วยขอบคุณมาม่าโจ๊กครับด้วยนะครับอยากเห็นใคร challenge อยากเห็นเมนูไหนพิมพ์มาบอกได้นะครับ bye
มื้อรางวัลของการกินโจ๊ก7วัน21มื้อค่ะในที่สุดเราก็จะได้เคี้ยวแล้ว มื้อรางวัลเป็นชาบู UNI Premium จริงๆถ้าเขามีโจ๊กแบบรสชาบูก็น่าสนใจนะแบบว่าซุปน้ำดำอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็คือมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ก็คือแอดเหลืองนะคะ7วัน21มื้อครั้งหน้าถ้ามีอะไรให้กินอีกก็บอกได้นะคะเพราะว่าอยากมากินพรีเมียมอีก <laughs> ตอนแรกหนีตอนนี้ไม่เอาไม่หนีแล้วบ๊ายบาย